ดีค่ะ วันนี้แอดมินไปเช็คข้อความใน Facebook มานะคะว่าลูกค้าเนี่ยต้องการชมอัปเดตลายทองน้ำหนัก 5 บาทนะคะ วันนี้แอดมินจัดให้เลยค่ะ พกน้ำหนัก 5 บาทมาให้เต็มถาดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำอัปเดตสต็อกให้ค่ะว่าตอนนี้นะคะมีเป็นลวดลายไหนบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ลายแรกค่ะ ก็จะเป็นงานพร้อมจี้ของคุณผู้หญิงนะคะ จะเป็นงานตกแต่งนะคะ ตัวสร้อยจะเป็นงานคล้ายๆลายดอกไม้เลยนะคะ แบบขัดเงานะคะ พร้อมตกแต่งด้วยจี้ดอกไม้แล้วก็จี้หัวใจด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ ลายถัดมาค่ะ เป็นงานแปดเสาโปร่งนั่นเองค่ะ ตกแต่งด้วยจี้นะคะ เป็นงานฉลุลายหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นรูปดาวนะคะ ลายเส้นนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เส้นนี้เนี่ยจะดีตรงที่ว่าด้านหลังเขานะคะ สามารถปรับระดับความยาวได้ด้วยนะคะ มีห่วงปรับระดับได้นะคะ จะใส่แบบสั้นหรือแบบยาวก็ได้นะคะ แบบงานแฟชั่นนะคะ ก็จะมีเป็นงานลายเลส CD ค่ะ ตัวสร้อยจะเป็นงานเลสนะคะ งานขัดเงาล้วนเลยค่ะ นี่เลย สามารถปรับระดับความยาวได้เช่นเดียวกันนะคะ งานแฟชั่นอีกลวดลายหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นงานงูบูการีนั่นเองค่ะ ตัวสร้อยนะคะจะเป็นลายงูไปทั้งเส้นเลยนะคะ เป็นงานขัดเงาล้วนค่ะ ตกแต่งด้วยหัวประดับเพชรนะคะ สำหรับใครที่หาสร้อยนะคะ ใส่ออกงานนะคะ หรือใส่คู่กับชุดไทยนะคะ นี่เลยค่ะ แอดมินแนะนำลายสร้อยคอพิกุลนะคะ เป็นงานแพรพิกุลค่ะ นี่เลยใส่ออกมานะคะ สวยๆเลยค่ะ สร้อยคอที่สามารถใส่โชว์ได้นะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นงานเม็ดประคำเส้นนี้ค่ะ เป็นงานเม็ดประคำนะคะ ตกแต่งงานขัดทรายล้วนทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเม็ดประคำกลมๆนะคะ ก็จะเป็นงานจี้ฉลุลายดอกพิกุลด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถใส่โชว์ได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่จี้เลย งานลงยากันบ้างค่ะ ก็จะมีเป็นงานลายเบนซ์นะคะ จี้ตุ้มลงยาสีเขียวเหนียวซับเลยนะคะ นี่เลย ตอนนี้จะมีแค่ลายเดียวนะคะ ที่เป็นงานลงยานะคะ ตัวลงยาเนี่ยก็จะประดับด้วยลายดอกพิกุลนะคะ แล้วก็มีงานฝังเพชรนะคะ ขั้นตรงกลางด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากเลย แบบลวดลายที่ตันขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะมีงาน2ลายนี้ค่ะ เป็นงานหวายราชินีกับลายป้องอ้อยกลมนะคะ ลายถักแปดเสาค่ะ ก็จะมีทั้งเป็นงานถักแปดเสากลมนะคะแปดเสานะคะ ตกแต่งด้านข้างนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานแปดเสาจัมโบ้ค่ะ งานสายเบนซ์กันบ้างค่ะ สายเบนซ์ตัวนี้ก็จะมีเป็นงานเบนซ์กลมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเบนซ์หัวมังกรค่ะ งานแบบลวดลายสร้อยคอโป่งกันบ้างค่ะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายโซ่ทับลายนะคะ จะมีเป็นงานห่วงคู่โป่งค่ะ ตกแต่งปล้องด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานผ่าหวายนะคะ ผ่าหวายโป่งนะคะ ตกแต่งขั้นปล้องเหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับงานโป่งที่สวมหัวได้ตอนนี้นะคะ ก็จะมีเป็นงานลาย3ห่วงนะคะ 3ห่วงโปร่งนะคะ แล้วก็จะมีเป็นโซ่ล้อแม็กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานเกลียวฝรั่งเศสค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นงานลายสร้อยสรวิทย์นั่นเองค่ะ มีเส้นเดียวเท่านั้นเลยนะคะลายสร้อยเนี่ยจะเป็นงานลายสรวิทย์นะคะ จะเป็นงานถักคล้ายๆงานแปดเสานะคะ กับลายเบ้นรวมกันนะคะ นี่เลยจะเป็นงานถักค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆเลยนะคะ ตกแต่งด้วยหัวมังกรค่ะ หัวมังกรก็จะประดับพลอยด้วยนะคะ ลายนี้เนี่ยเป็นความยาวสวมหัวนะคะ สามารถสวมได้เลยนะคะ ใส่ออกมาเส้นเดียวจบได้เลยค่ะ เส้นใหญ่กำลังดีเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พอถูกใจเพื่อนๆกันไหมคะ ที่มาแนะนำให้ชมในวันนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE ของทางร้านนะคะ ทักเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมีน้องแอดมินดูแลบริการให้นะคะ